สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Seven Days to Die กันอีกแล้วนะทุกคน ก็สำหรับ part นี้นะครับ เราก็จะมาลุยในวันแดงเดือดกันเลยนะทุกคนก็ อ่าเปิดคลิปมาก็น่าจะโหดเลยนะสำหรับอ่าการรับมือนะครับในวันที่ สิบสี่ เนาะก็คือเป็นวันแดงเดือดรอบที่สองนั่นเองนะ ก็ อ่าได้เสริมแกร่งนะครับ เกี่ยวกับป้อมปราการของเราเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือโดยรอบเนี่ยก็จะมีพวก อ่ารั้วหนามนะครับ คือแบบรอบทุกฐานเลยนะ นี่รอบทั้งฐานดิ เออ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ภายในบ้านของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน นี่ก็จะทำเป็นช่องแบบนี้นะครับ เอาไว้ให้ยิงนั่นเองนะ เวลาซอมบี้มานะครับ นี่ แบบนี้เลย มีบันไดขึ้นด้วยนะ เพื่อจะได้เล็งในการยิงง่ายๆนะครับ แบบนี้เลย อาจจะแบบแปลกหูแปลกตาไปเลยทุกคน เพราะว่าแบบต้องอัปเกรดจริงๆ เพราะว่าจาก part ที่แล้วเนี่ยเราแบบ เราเหนื่อยกันมากเลยอะแล้วก็มันพังมาอย่างง่ายดายเลยนะครับ ทีนี้ก็ อ่าอัปเกรดให้มันดีขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ถ้าที่ผมดูเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันหาทางเข้าไม่เจอเนี่ย มันจะมาตีประตูนะครับ นั่นก็คือตรงนี้นั่นเอง ผมก็เลยอ่าได้ทำแบบนี้ไว้นะ มันจะมาตีตรงนี้ใช่ไหม ผมก็เลยทำเป็นป้อมเล็กๆตรงนี้ไปด้วยนะครับ นี่จะได้มายิงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมาออหน้าประตูเนาะ เราก็จะมายิงตรงนี้ได้เลย ประมาณนั้นทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะทุกคน ก็ใกล้มาทุกทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ขาเป็น อ่ารั้วเหล็กมาด้วยนะทุกคน เพื่อความแบบมั่นคงของเรานั่นเองนะ ซึ่งตรงหน้าประตูเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมาแบบเยอะมากๆแน่ๆนะครับ ก็เลย ทำที่คราฟอ่ารั้วเหล็กมาเลยนะ แบบนี้นะครับ นี่วางเลย ชึบ แล้วก็ขาดอีกอันนึง เสร็จอันนี้ก็วางเลยนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงเนี่ยไปเจอตอนที่ซอมบี้มันใกล้บุกเลยแล้วกันเนาะ โอเคประมาณนั้นนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว <coughs> มันมาไงวะน่ะ โอ้โห
มันมาอีกแล้ว
<laughs> ลืมบอกเลยก็คือปืนนะครับ ที่เราจะใช้กันเนาะก็จะมีทุกกระบอกเลยที่มีนะครับผมผม <laughs> ก็จะมีปืนสั้นนะครับ มีปืน machine gun นะ แล้วก็มีอ่าปืนลูกซองแฝดด้วยนะทุกคน นี่ลูกซองแฝดก็แบบนี้เลยนะทุกคน นี่เอาแบบระยะเผาขนนะครับ ประมาณนั้นทุกคนใช้ทุกกระสุนเลยนะ โอเค ยังไงไปเจอกันอีกทีตอนที่ monster หรือว่าซอมบี้เนี่ยมาบุกเลยแล้วกันนะครับผม ถ้างั้นก็ตัดไปเลย โอเค
เราจะเป็น Angel with Shotgun แดงแปร๊ดเลย
จริง หืม
ยังเดือดอะ
มาแน่ บอกเลย ใส่ลูกกระสุนกันให้พร้อม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมากันแล้ว ตรงนี้ใช้อาวุธอารยประชิดตีได้นะไอ้ตรงแบบช่องๆเนี่ย แบบย่องๆแล้วก็แบบตีเอาได้อยู่ เฮ้ย เหมือนมันจะมาแล้ววะ เหมือนมันจะมาแล้วนะ
ทำไมเวลาเดินช้า
อุ้ยเสียง
เอาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เฮ้ย มันมาข้างหลัง
มาทางไหน
มันมาข้างหลัง โอ้มาด้วยความเร็วสูง มันมาด้วยความเร็วสูง อืม อืม ตอนนี้มันโดนไอ้นี่เราตีอยู่
มีหมามาด้วย
มีหมาด้วยเหรอ
มีหมาน้อยมาด้วยพี่
โอเค ตอนนี้มันโดนไอ้นี่เราอยู่ ให้มันมาใกล้ๆก่อนนะคนล็อกแล้วค่อยยิง
เลยสนิทนะ
เยอะจัด ฮ่า ป้อมปราการเราน่าจะได้ผลอยู่ โอ้มากันเยอะมาก ลองใช้ปืนพกกันดูนะ ไอไอลูกซองอะลูกซองแฝด โอ้ ใช้ได้ดีอยู่ ใช้ได้ดีอยู่ นี่ไงเรา นี่ไงเรา ปัง ปัง
เกลียดแอนิเมชันการใส่กระสุนเหมือนมันบั๊กอะไรสักอย่าง
โอเค
บั๊กเวฟอุ้ยบ้านหน้าบ้านเหรอ
มันเหมือน เฮ้ย หน้าบ้านเหรอ ไปเช็ค ไปเช็ค ไปเช็ค
หน้าบ้านหน้าบ้านเลย
โอ้โหโห เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยหมาก็หมาป่า
เฮ้ย หมา หมาป่า นี่นะ นี่นะ ไอหมา
หายากอยู่นะ
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ตายยังพี่
ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
ตาย
โอ้ย มันมาข้างหน้าหมดเลยเว้ย โอ้โห แหลก โอ้โห frame rate ตก โอ้ หน้าบ้านเลย หน้าบ้านเลย กดซ่อมได้เหรอวะ ใช้ค้อนซ่อมได้อยู่ โอ้โห แอบมาทางนี้กันเต็ม อืม หมามาอีกแล้ว มันเริ่มดราม่ากันมาแล้ว พี่ซ่อมก่อน
เฮ้ย
สวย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  โอเคพี่ซ่อมแป๊บ
ทำไมละ
อุ้ยชิบหาย อุ้ยเข้ามาตวง อืมอืม อืมอีเวน ไหนอีกอย่างนี้ตวง อุ้ยอันนั้นพังไปอันหนึ่งนี่หว่า จังหวะนี้ต้องลูกซองวะ ลูกซอง work สุด
ไปแล้ว เฮ้ยมีกวางอะไรวะเนี่ย
ฮะ
กวางยังยืนกินหญ้าชิวๆเลย
เฮ้ย ชิวเกิน โอ้โหโคตรแหลกเลย มาละมาละมาละ วิ่งเร็วไปไหน เหมือนเว็บนี้มันจะไม่ให้เราพักเลยนะ
ไอ้ลุงไบเกอร์
ลงไบเกอร์แตกไปแล้ว ยิงหัวอ้าวลูกหมด โอ้ เฮ้ยรูดของได้ด้วยเว้ย
อิโกโนะอืม
ได้กระสุนปืนด้วยวะ แป๊บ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  รีบรูดของ
ไปก่อนเหมือนหมาจะมา
ปิดแล้ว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 
เฮ้ย มันพังฝั่งนู้นมา
เฮ้ยไปดูไปเช็คอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันมาได้ไงวะ
เหมือนพังข้างหลังมาพี่
อืม
ต้องไปรีบไปซ่อมข้างหลังเลย
ได้ได้ได้อ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เจอแล้ว
หน้าบ้านดูอยู่
เอ้ยเชี่ย
กันฮะ
ทำนะ
เข้าฝั่งเอาเข้าฝั่งนี้
ใช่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  ผมแม่งพังมาเลย โอเคเราต้องดูโดยรอบด้วย มันพังอีกป่ะไหม
กำลังมาพี่
โอเคโอเค มันน่าจะตีพังแล้วเมื่อกี้
เริ่มละเริ่มมาระแวงแบบ ไม้นี่ตรงนี้ละ
คุณลองเราไปดูหน้าบ้านหน่อยเผื่อมันมา ฟังหน่อยฟังหน่อยเดี๋ยวหลังบ้านเดี๋ยวจัดการให้
คุณโดดขึ้นมาเรื่อยๆหัวแตก
มันเทิร์นตัวกันมาดิ อู้เพียบเลยเพียบเลย ลงบอดใส่ลูกอยู่ reloading reload reload โหหลังบ้านมารัวๆเลยวะ
ของแป๊บ
มันเหมือนมันไปตายตรงไอ้นั่นกันวะ เออตอนนี้มันวิ่งมาละชน ชนบาริเคดกันรัวๆสวย อุ้ย ไอตัวขายาวมันโดดมา
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อืมไอขายาว ขายาวมันช่างห้าว อุ้ยชิบหายตกโอ้โห คุณคือผู้โชคดี มาดิ เอาเอาลูกหมดไปแล้วครับ ไปแล้วครับผมวิ่งอย่างเดียวแล้วครับจังหวะนี้ ชุบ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  จุกมาสเตอร์มาแล้ว ปาบ อู้เกือบไป โอเคซ้อมก่อน อุ้ย
โอ้ยจิกกระดิ่วมา
เยอะ
โอ้มันโดดขึ้นมา
อ่ะปิดก่อน จะไปเก็บของเมื่อกี้อืม
ถุงเหลืองเพียบเลย
ใช่ใช่ใช่ ที่ว่าจะไปเก็บถุงเหลืองอยู่ ได้ของอยู่ กำลังกลับ โอเคโอ้โห ของ โลบหน่อย อืม หนึ่งนัดหนึ่งศพเลย โอเค ตอนนี้ตีหนึ่งแล้ว โอ้ยมากันเยอะมาก มาตรงนี้ก็ตายกันนะจ๊ะ ถุงเหลืองโคตรเยอะเลยว่ะมาร์ค มาคุ้มกันในพี่ได้ปะเดี๋ยวพี่ไปเก็บให้หน่อยเดี๋ยวพี่ไปเก็บให้
ข้างหลังบาน
เยอะเลยเหรอเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
มันมาวิ่งแบบพัง มันจะวิ่งใส่บาริเคดเรื่อยๆเลย
เข้ามาเหรอคุณล็อก อ๋อตัวขายาว แป๊บนึงขอเก็บของกัน
อ่ะลูกซองผมเหลือยี่สิบนัดละ
ใช้แบบโคตรเยอะอะของเขิง
ผมจะขุดหลุมด้วย
หึ มันจะขุดหลุม
ใช่มันจะขุดหลุมไว้ตรงรั้วของเรา
มันจะขุดหลุมทำไมวะเนี่ย
ไม่ต้องฝืน
ขอกินของเป๊บ
ซองไม่ยิงบอสแล้วกัน
พังรู้เหรอ โอ้
อุ้ยตกสิบห้าแล้ว
ให้ไป cover ป่ะ
เข้าไหนพี่เข้าทางข้างหน้าได้ใช่ปะ
หน้าบ้านอย่างเดียวเลยเออเข้าได้อยู่ กวางคือชิลมาก โอ้ยแหลกรุดของแหลก นี่เก็บไม่ได้เว้ย โอเคทุกคนช่วงรุดของ รุดของเท่าที่รุดได้แล้วกัน
ดูไปสบาย
ให้ไวเลยมัก <laughs> ไป
ไปด้วยเลยกด R รัวเลยฮะ
โอ้ยปืนพี่จะพัง
มีอีกถุงหนึ่งพี่
โอ้ปืนจะพังไอ้เชี่ย มาแล้ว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 
โอ้ถุงนี้เก็บไม่ได้
หรือเปล่า
กูลืมดูเลือดตัวเองเลือดเหลือสามห้า
พี่ต้องไปซ่อมก่อนวะ อาวุธพัง repair kit มีเหรอวะ ต้องใช้อะไรวะ
ปืนอะไรพี่
อ๋อต้องใช้ท่อแป๊บ ปืนทั่วไปเลย โอเคใช้ท่อแป๊บในการอันนี้ โอเคพี่น่าจะโอเคละ ได้อาหาร ก็ได้พวกสูตร นู่นนี่นั่นมา ได้ของพวกทำยาด้วย เออได้ยาต่างๆแล้วก็ลูกกระสุนเนี่ยของเดย์ มันน่าจะใกล้มาแล้ววะ
เอ๊ะ หมดแล้วเหรอ หรือเราเคลียร์หมดไวไป
เฮ้ย หมดแล้วเหรอวันที่สิบห้าแล้ววะ อ้าว
อ้าว
หมดแล้ว
หมดไวไปเหรอ
นี่เรารอดแล้วเหรอ
มันยังไม่ตีสี่เลยนี่
ไม่รู้อ่ะตอนนี้ตอนนี้คือมันเป็นวันที่สิบห้าแล้วไงคุณล็อกก็คือแบบ มันเลยสิบสี่ไปแล้วอ่ะ โอ้โห
อ้าว
ไอ้นี่หายไปแถบหนึ่งเลยอ่ะ หุยแต่ ใช้ได้เลยเนี่ยบ้านเราเนี่ยป้อมเราถือว่า แจ่มเลย ถือว่าของโคตรดี สุดยอดสุดยอด แล้วคือไอ้กวางตัวนั้นก็ยังชิลอยู่เหมือนเดิม
ได้เวลาแล้วที่มันจะไม่ชิวอีกต่อไป
ไหน ไม่มีแล้ว มันเป็นแค่เพลงเฉย โหแล้ววันนี้เราก็รอด สุดยอดไปเลยทุกคน
ซอมบี้เข้ามาได้กี่ตัวเองพี่
โหซอมบี้เข้ามาเหรอ สามสี่ตัวเองมั้งเพราะว่ามันเจาะกำแพงไอ้นั่นเราได้ใช่ปะกำแพงอิฐ เข้ามาได้บล็อกบล็อกหนึ่งอ่ะ
เพราะว่า เราเราไม่เห็นกันเลยเข้ามาได้
ใช่เราเราอยู่กันแต่ข้างหน้าในช่วงนั้นอะ เราไม่ได้ดูข้างหลังเลย มันก็เลย ตีตีตีเข้ามา ประมาณนั้น แต่ข้างหน้าเนี่ยเข้าเข้ามาเยอะมากเลยนะ ข้างหน้า ถือว่าแบบ เป็นที่รับมือรับตีนได้ดีมากเลย ประตูก็ไม่ได้พังอะไรเยอะแยะ ถือว่าโอเคอยู่
เหนื่อยล้าเลยผมยังไม่หายเลย
บาริเคดแม่งแบบ ไอ้ไอ้รั้วหนามอ่ะคือแบบว่าหายไปเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเนาะ โอ้สุดยอด โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าหลังนี้กันเพราะว่า มันสามหัวกะโหลกเลยไอ้หลังนี้
กระต่าย
ไป อยู่ไหนกันทุกคน
กระต่ายหลุดออกมาจากบ้านด้วย
ได้เวลาเอาขวานจาม ไม่ล็อกนักเปิดอย่างนี้เลย
แต่ <chuckles>
อุ้ย ข้างล่าง ไม่ตีไม่โดนวะเนี่ย อุ้ยโอ้เชี่ย โอ้เยอะจัด อืมอืมอืม <laughs> นี่นะนี่นะ
รีบเลย
ยังยังยังโอเค โอ้โหติดไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ ติดไวรัสอีกอะ เบื่อ <laughs> ไม่ชอบติดไวรัสเลย
มีน้ำผึ้งติดมาด้วย
ใครใครยิงอะไรวะ โอ้นี่ของเพียบเลย เฮ้ยม้ามี lockpick ปะ
ตัวพี่
อันอันอันนี้มันต้องใช้ lockpick คุณล็อก เคลียร์ของพวกนี้กัน อาหาร สี่โอ้โหมีแต่อาหารของจริง เปิดฮะได้ speaker มา เอามาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยของเจ๋งเลยพี่
ทำอะไรวะ
<chuckles>
โทรโข่งเหรอ
มันเป็นลำโพงที่เอาเอาไปต่อ ไอ้นี่ปะ
โหหนังสือเพียบเลย ใช่มันคือโทรโข่งอ่ะ
อันนี้ พี่พี่มาเรียนกันอะไรพี่ผมของเต็มอะอยู่ในกล่องอะ
มันคืออะไรอะ
ไหนๆๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อ่าของ ของในกล่องเลยพี่
อุ้ยได้เป็นแอคแทร็กอะไรมาด้วยก็ไม่รู้
อิเล็กทรอนิกส์
ของแบบไม่ได้ใช้แบบเยอะมาก
โอ้โหเยอะตัวนี้ จะอ้วนมา
ฮะ
Boomer พี่ ระเบิด
เคลียร์ ไหนพี่ดูอะไร
ใน ฮะ ในกล่องนี่พี่
เก็บมาแล้วนะสมุดอะ
อะไรเดี๋ยวค่อยให้ก็ได้ โอเคพี่เคลียร์หมดแล้ว
มีทางมาตรงนี้
ไป โต๊ะครับ
ห้องเฉยๆเนี่ย
อืม ที่นี่มันสามโลกเลยนะ มีของแค่นี้เหรอ
ไม่อยู่ข้างบนเลย ไฟส่องมีไฟส่องไปข้างในแล้วไหม
ข้างบน
หรือฝั่งนี้
เออ ข้างบนมี ของก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ โห เดินระวังกันด้วยนะทุกคน
อ๋อ ระวังหม้อนะพี่ถ้าเป็นบ้านอย่างเงี้ยมันจะชอบวางกับดักระเบิดไว้
โอเคได้ ระวังหม้อใช่ไหม อุ้ยตกใจ
ไม่รู้เขาเอาออกหรือยังนะแต่แต่บ้านอย่างเงี้ยจะมีกับดักระเบิดพวกบ้าน
นึกว่าซอมบี้
มันจะชอบมีกับดักระเบิด
อืม
ในบ้านที่มีรั้วหนามข้างในอะ
โอเค ได้เลย มันจะเป็นกลมๆที่พื้นใช่ไหม
น่าจะใช่พี่
เฮ้ย พี่ได้ล็อกปิกว่ะ
ต้องเสี่ยงลองแล้ว
เจอ นี่แน่ ตรงนี้มีรูให้ลงด้วย
เพิ่มความสว่าง ข้างในน่าจะงานหนักมั้งเนี่ยบังคับลงขนาดนี้
พี่อยากจะไปไอ้ไอ้นี่ก่อนวะ
อ่ะไปทางเดิมนี่พี่
อ้าวเหรอ
ไปทางเดิมเลยดิ
มีห้องหลังคารั้วหนามด้วย
ห้องหลังคา ข้างบนเหรอ
ใช่
กำลังขึ้นไป
มันเดินทะลุนู้นหลังมาเฉยเลย
อืม ยิงให้หัวระเบิด มีของไหม มีแต่น้ำ ตรงนี้ต้องทุบปะ สองร้อย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว ไปตัดขาทำไม อือ เก็บมาได้ละ ระวังโดนนะ มีกระเป๋า ในกระเป๋ามีผ้า
ห้องของ
ไม่เห็นมีอะไรเลย มีตะแกรง อู้อู้ นี่แน่ อย่าได้ลุก ก็ อืม มันมีทางเชื่อมนะ ทุกคน ทางนี้เลย
ห้องของให้อยู่ในนั้น
ไปดูซิ อ๋อ ข้างในนี้เหรอ อย่างนี้ก็ต้องลงไปดู
เป็นห้องรั้วปะเอ้าก็ไม่รู้นี่
ห้องทั่วไปเลย
เอ้าแล้วห้องของไปไหนนี่
ห้องของอ่ะ พี่เก็บกันมาแล้ว แต่พี่คิดว่าน่าจะมีอีก แต่มันไม่น่าจะมีแล้ว เฮ้ย อันนี้นี่ในเตรด ไม่ได้เอาจอบมา เสียดาย เฮ้ย มีพลั่วเหรอ แจ๋ว เครได้มายี่สิบ ไอ้บ้านหลังนี้ เหมือนกับพี่เห็นกล่องล็อกปิกอยู่เหมือนกัน น่าอยู่ข้างล่าง ตรงนี้แน่นอน นี่ไง ลองดูซิ จะได้ไหม สองอัน ผ่านไปห้าวิแล้ว สาม สองหนึ่ง
กูไปยกพวกมาอีกแล้ว
อุ้ย อีกนิดเดียวเอง
เสียงเสียงมาถึงผมเลย
หนึ่ง ศูนย์ เฮ้ย แก้ได้วะ ในล็อกปิกมีเปิดเวลหนึ่ง โอ้โห
ยกพวกมา
โคตรเกลือ ถามว่าเก็บไหมก็เก็บ เก็บมาก่อน โอเคนะจะไม่มีอะไรละ เอาละครับทุกคนก็น่าจะมีมานี้นะครับผมสำหรับใน part นี้นะครับ ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยเนาะ เปิดคลิปมานี้ก็แบบวันแดงเดือดเลยนะ แล้วก็พาไปลงฟาร์ม สองสาม ที่นะครับผม ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผมว่าเราจะไปเล่นอะไรกันต่อนะครับกับ Seven Days to Die นั่นเองนะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สวัสดีครับ